เมนูของเราวันนี้ก็คือผัดมะเขือยาวใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เรามาเก็บมะเขือยาวกันเลย เก็บแบบสดๆเลยนะคะ อันนี้ที่บ้านก็ปลูกเองนะคะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็คือแบบปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ อันนี้ใบโหระพานะคะ เราก็มาเก็บไปใส่ ง่ายๆอีกแล้วกับข้าววันนี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลย เราใส่น้ำมันพืชไปนะคะ แล้วก็เป็นพริกตำค่ะ กับกระเทียมนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะ ผัดให้เริ่มสุกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล รสดี แล้วก็ซอสหอยนางรม ใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยนะคะ อันนี้เราล้างสักหนึ่งรอบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เต้าเจี้ยวอะเราชอบใช้แบบเม็ดมากกว่าแบบที่มันละเอียดนะ แบบนี้เพราะว่ามันล้างได้ไง แล้วมันก็จะไม่เค็มเกิน ใส่มะเขือยาวของเราไปเลยค่ะ โห อ่อนๆเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องเอาไปทอดให้เสียเวลานะคะ ผัดเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ มันแห้งเกิน ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำก็จะแห้งไปเองค่ะ เราทำกับข้าววันนี้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้กินแหละ เอาไว้ห่อไปที่ทำงานพรุ่งนี้ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัด ก็คือผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มะเขือมีความแบบสุกอะ นิ่มตัวลงก็ถือว่าใช้ได้แล้ว หอมมากเลยนะคะ กับข้าวง่ายๆค่ะ วันนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานกันเลย ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับใส่เต้าเจี้ยว โหย หอมมากเลยอะ น่ากินมาก